ดูแลเรื่องของน้ำแล้ง มาเป็นอันดับแรกๆเพราะว่าแหล่งน้ำขนาดใหญ่ขนาดกลาง ในภาคเหนือเนี่ยนะครับเห็นว่ามีปริมาณน้ำโดยรวมแล้วไม่ถึง 50% นะครับเราก็ได้เสนอครม.ออกมาตรการ9มาตรการในการที่จะให้ทุกส่วนราชการรวมถึงท้องถิ่นด้วยช่วยดูเรื่องของการจัดสรรน้ำเป็นหลัก วันนี้ที่มาเนี่ยนะครับที่โครงการส่งน้ำสามแม่แตงนะครับก็คือมาติดตามงานที่เป็นแก้มลิง นะครับเป็นแก้มลิงควงนะครับซึ่งเป็นแนวคิดของในหลวงรัชกาลที่9นี่นะครับจะทำให้แหล่งเก็บน้ำของฝายแม่แตงมีเพิ่มมากขึ้นจากเดิมไม่น้อยกว่า3ล้าน ลูกบาศก์เมตร นะครับแก้มลิงตัวนี้นะครับก็จะรับน้ำจากแม่แตงนะครับคลองแม่แตงเองแล้วก็ส่งน้ำเข้าไปในคลองสายใหญ่นะครับผ่านในตัวเมืองแล้วก็ที่คลองที่ผ่านไปก็จะมีแก้มลิงนะครับซึ่งเป็นที่ของทหารนะครับอีกประมาณสัก 2-3 แสนคิวนะครับในการที่จะเอาน้ำไว้ได้แก้มลิงตรงนี้ก็จะมีประโยชน์ในการที่จะเพิ่มศักยภาพการส่งน้ำให้กับพื้นที่โดยเฉพาะยิ่งแม่แตงนี้นะครับ มันจะขึ้นมากน้ำมากน้ำน้อยก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของฝนที่ตกมาเท่านั้นเพราะว่าไม่ใช่แหล่งน้ำแหล่งกักเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับจึงต้องมีการบริหารจัดการน้ำตัวเองแล้วก็น้ำจากแม่แตงก็เลยไปผลักดันน้ำเสียที่แม่ข่านะอีกด้วยนะครับอันนี้ก็เลยมีการแนะนำให้มีการปรับปรุงโครงการส่งน้ำสามแม่แตงซึ่งมีอายุนะครับตั้งแต่ปี 16 แล้วนะครับอายุมากแล้วการใช้ชีวิตก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับประชาชนก็เปลี่ยนแปลงไปและที่สำคัญคือสภาพฝนก็เปลี่ยนแปลงไปเพราะอาจจะต้องมีการปรับปรุงเรื่องของแหล่งน้ำปรับปรุงวิธีการบริหารจัดการน้ำใหม่นะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะพยายามที่จะใช้กลไกของอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัดนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ให้นโยบายไว้เช่นเดียวกันว่า อย่างไรก็ตามต้องหาแหล่งแก้มลิงนะครับนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าต่อไปนี้หากว่าพื้นที่ไหนก็ตามสามารถที่จะพัฒนาเป็นหนองบึงขนาดใหญ่ได้หากจะมีประชาชนเอกชนที่ไหนก็ตามนะบริจาคพื้นที่อันนี้เราก็พร้อมที่จะสนับสนุนนะครับเครื่องจักรเครื่องมือหรือว่ากลไกในการทำงานเพื่ออยากจะเห็นว่าทุกที่มีแหล่งน้ำโดยเฉพาะยิ่งภาคเหนือเองปีนี้เองนะครับสวนไม้ผลไม้อาจจะรับผลกระทบเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นกรมทรัพยากรน้ำกรมทรัพยากรน้ำบาดาลหรือกรมชลประทานควรต้องดูแลในพื้นที่ไม้ผลอีกด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อปีก่อนเนี่ยเดือดร้อนที่ภาคตะวันออกแต่ปีนี้น้ำน้อยมากในพื้นที่ภาคเหนือจึงจำเป็นต้องมาพุ่งเป้ามาที่ภาคเหนือให้มีการเร่งรัดในการที่จะดำเนินการโครงการต่างๆที่ได้งบกลางไปต้องให้แล้วเสร็จทันเวลาครับ
เราจะเอา